โอ้ ยังหลายเติบอยู่ตั๊วนี่ ฟ้าวถอนก่อนสิบ่แล้วง่าย อ้าว แล้วถอนจั่งใดล่ะนี่ ผักบุ้งเนี่ย เขาเฮ็ดจั่งใด
เอาใบมันออก เอาใบมันออก
เอาใบมันออกว่าติ
เอาใบน้อยมันออก
ว่ามันให้เด็ดใบออกเบิด ให้เอาแต่ยอดบ่
เอาใบออกเด้อ เอาใบออกเด้อ เจ้าก็เอาออกเบิดทั้งใบเลยนะ
ฮะ เอาใบออกว่าติ
เออ เอาใบออก เอาใบออก เอาใบออกเกลี้ยงเด้อ
สงสัยแม่ค้าเพิ่นมีออเดอร์แบบใหม่แน่ๆ เลย เพิ่นก็เลยบอกให้เด็ดใบออก สิแม่น เฮ็ดตามเพิ่นบอกนี่ล่ะ <laughs> บ่มีใบ คือกั้งซ่างจั่งซี้ บ่มีใบ <laughs> แม่ค้ายังเอาไปเฮ็ดเลยบ่ หัดเอาแต่ก้านเลยบ่ <laughs> ตามคำขอ โอ้ย ยามไหนมันจะแล้วบาดนี้ เพิ่นบอกว่าให้เด็ดใบออก มีใบ โอ้ย ข่อยสิแล้วง่ายบ่ละมื้อนี้ เด็ดใบออกว่าซั่น ตรงใดมีใบก็เด็ดออก เอาจั่งซี้ติ เฮ้ย มันสิกินอิหยังล่ะผักบุ้ง ตามตลาดคือเห็นเขามีใบอยู่นะ โอ้ย ลุงลาวคือบอกให้เด็ดใบละบาดนี้ เห็นตามตลาดก็มีใบอยู่เด้ล่ะ โอ้ย มาเบิ่งนี่เด้อ นี่เด้อ มาเบิ่งนี่เด้อ นี่เด้อ ข่อยเด็ดแบบนี้เบิด ข่อยถอนแบบนี้เบิดเด้อเนี่ย อุ้ย บอกให้ชัดเจนเด้อ คนบ่เคยเฮ็ดผักบุ้งเด้อนี่
จั่งใด แล้วล่ะบ่นี่ เฮ้อ ป๋องแป๋ง ใส่เบิ่งดูผักบุ้งอะ ลอกกัน
นี่เด้
ใส่เบิ่งดู บอกให้เอาใบออก ได้เอาใบออกอยู่บ่
เอาออกอยู่ นี่เด้ กำลังเด็ดใบอยู่นี่ นี่ นี่
อันนั้นแล้วแล้วบ่นั่น
เอ้า แล้วแล้วเจ้าบอกให้เด็ดใบก็เด็ดใบออกเนี่ย ยามใดมันจะแล้วหนูเด้อ ตั้งหลายหนึ่งกว่าจะเด็ดใบเบิด
โอ้ย เอาใบใต้ออก บ่ได้เอาออกจนเบิด
เอ้า ก็เห็นบอกว่าเอาใบออก ก็นึกว่าแม่ค้าเพิ่นสั่งออเดอร์มาแบบใหม่บ่
แล้วมันสิขายได้อยู่บ่นั่นน่ะ เอาใบออกจนเบิดบัดนี้
ก็เจ้าบอกว่าเอาใบออก ข่อยก็เอาใบออกตั๊ว
โอ้ย เจ้าคือบ่บอก ป๋องแป๋งเอ้ย ซ่อมจักรยานให้บ่น้อแบบนี้
โอ้ย เฮ็ดใหม่ก็ได้
เอาใบใต้มันออก เอาออกเบิดมันก็ โอ้ย ไผสิไปเอาเนาะ
ใบใต้ไหนนี่บ่ ใบใต้นี่บ่
เออ
โอ้ย ก็บ่ฮู้เนาะ
เบิ่ง เบิ่งอีป๋องแป๋ง มันถอนผักบุ้ง เบิ่งดูนี่ โอ้ บอกให้เอาใบออก มันเอาออกจนเบิด <laughs> โอ้โห อีป๋องแป๋งเอ้ย แต่แม่นมึงเนาะ มึงดู มันเอาออกเบิดเลยใบ เอาใบใต้ โอ้ยเนาะ